สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองและน้องๆทุกคนค่ะพบกับครูปูในรายการภาษาไทยไม่จำกัดรายการที่จะพาน้องๆไปเรียนรู้ภาษาไทยผ่านเรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจเพราะภาษาไทยไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในหนังสือหรือในห้องเรียนเท่านั้นแต่ภาษาไทยอยู่รอบๆตัวเราค่ะและในวันนี้นะคะครูปูมีพยัญชนะไทยตัวที่ 29 มาเป็นผู้ช่วยและเป็นอักษรสูงด้วยนะคะพยัญชนะตัวนั้นก็คือตัวฝอนั่นเองค่ะแต่วันนี้จะเป็นฝออะไรนะครูปูบอกใบ้ให้ว่าเป็นฤดูหนึ่งของไทยค่ะซึ่งเราจะต้องพกร่มมิฉะนั้นอาจจะเปียกได้คำตอบก็คือฝอฝนนั่นเองค่ะ น้องๆ คะในปัจจุบันมีคำใหม่เกิดขึ้นมากมายนะคะบางคำเป็นคำที่มีใช้เดิมอยู่แล้วบางคำนะคะก็เป็นคำที่นำมาใช้สื่อสารในความหมายใหม่ค่ะวันนี้ครูปูมีคำใหม่จากพจนานุกรมคำใหม่ของราชบัณฑิตยสภาที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะฝอมาฝากน้องๆนั่นก็คือคำว่าฝืนกฎค่ะฝืนกฎเป็นคำกริยามีความหมายว่าไม่ทำตามกฎระเบียบเช่นเขาขับรถย้อนศรจึงโดนค่าปรับเพราะฝืนกฎจราจรค่ะ น้องๆ คะฝนช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นในดินและอากาศค่ะนอกจากนี้นะคะยังช่วยเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรและการประมงด้วยค่ะแต่ถ้าปีไหนนะคะที่ฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาลหรือฝนแล้งก็อาจจะทำให้ชาวไร่ชาวนาเดือดร้อนได้ในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะจึงทรงคิดฝนหลวงเพื่อมาแก้ปัญหาฝนแล้งนั่นเองค่ะวันนี้เราจะไปรู้จักฝนหลวงด้วยกันแต่เช่นเดิมนะคะก่อนที่เราจะไปรู้จักฝนหลวงครูปูมีคำถาม 3 ข้อมาเป็นเป้าหมายในการดูและฟังเรามาดูด้วยกันเลยค่ะ คำถามข้อที่ 1 ฝนหลวงมีประโยชน์อย่างไร คำถามข้อที่ 2 อุปกรณ์ที่ใช้ในการทำฝนหลวงมีอะไรบ้างและคำถามข้อที่ 3 ขั้นตอนในการทำฝนหลวงมีอะไรบ้างน้องๆ คะตั้งใจดูและฟังเราจะไปรู้จักฝนหลวงด้วยกันในรายการคิดทันข่าวค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องปื้มน้องน้ำว้า ได้ข่าวว่าวันนี้น้องสองคนอยากจะมาเรียนรู้เรื่องการปฏิบัติการฝนหลวงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
รู้ไหมครับว่าฝนหลวงเนี่ยมีไว้ทำอะไร
เพื่อช่วยการเกษตรกรได้มีน้ำใช้หรือเปล่า
โอ้โหเก่งมากๆเลยครับน้องน้ำว้าฝนหลวงเนี่ยมีไว้ช่วยเกษตรกรส่วนหนึ่งแล้วก็ช่วยพี่น้องประชาชนที่ขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคด้วยอีกส่วนหนึ่งนะครับตรงนี้เนี่ยจะเห็นนะครับพระบรมฉายาลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่ 9 กับพระพันปีหลวงในปี 2498 เนี่ยทั้งสองพระองค์เนี่ยมีการเสด็จพระราชดำเนินไปในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ พระองค์ท่านเนี่ยเห็นว่าในพื้นที่เนี่ยเกิดความแห้งแล้งเป็นอย่างมาก ก็เลยจุดประกายว่าเห็นมีเมฆและเมฆเหล่านั้นเนี่ยทำไมไม่ตกลงกลายมาเป็นฝน พระองค์ท่านก็ทรงคิดเลยว่าในปี 2498 เนี่ยจะทำให้เมฆพวกนั้นเนี่ยตกมาเป็นฝน เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรได้อย่างไร พระองค์ท่านกับหม่อมราชวงศ์เทพฤทธิ์เทวกุลเนี่ยใช้เวลาถึง 14 ปี ที่จะทำวิจัยที่คิดค้นนานไหม
นานมากเลย
นานมากกว่าอายุของหนูสองคนอีกใช่ไหม
ใช่
เพราะฉะนั้น 14 ปีเนี่ยก็ประสบผลสำเร็จในห้องเนี่ยก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์ที่จะเล่าเรื่องในเรื่องของประวัติความเป็นมา ขั้นตอนในเรื่องของการปฏิบัติการฝนหลวงเป็นอย่างไร
แล้วฝนหลวงเนี่ยทำยังไงเหรอคะ
ฝนหลวงนะครับ ที่จะทำฝนหลวงได้เนี่ยนะ มันจะต้องลำดับแรกเลยต้องมีเครื่องบิน
เครื่องบิน
เพราะว่าการทำฝนหลวงเนี่ยต้องขึ้นไปทำบนฟ้า แล้วก็จะต้องมีสารฝนหลวงไปโปรยบนฟ้า เพื่อที่จะทำให้มันเกิดเมฆได้ สารตัวแรกเนี่ย ก็คือ
เกลือแป้ง
เกลือแป้ง เกลือแป้ง หรือโซเดียมคลอไรด์ก็คือเกลือแกงที่ในบ้านเราที่ใช้บริโภคต้องบดละเอียดมากเลยครับ ตัวเกลือเนี่ยมันจะมีคุณสมบัติที่ดีคือในเรื่องของการดูดความชื้นได้ดี เราก็จะเอาเข้าไปโปรยในท้องฟ้า มันก็จะกลายเป็นเม็ดน้ำพอกลายเป็นเม็ดน้ำรวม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 เยอะๆเข้าก็กลายเป็นก้อนเมฆ พอกลายเป็นก้อนเมฆเสร็จปุ๊บเราอยากจะให้เมฆมันโต เร็วๆ ก็จะเป็นขั้นตอนที่ 2 เป็นขั้นตอนในเรื่องของการเลี้ยงให้อ้วน ก็คือการเลี้ยงเมฆให้อ้วนนั่นเองก็จะใช้แคลเซียมคลอไรด์หรือแคลเซียมออกไซด์ก็ได้ ไปโปรยที่เรามีเมฆอยู่แล้ว ไปจับกับเม็ดน้ำตรงนั้นเนี่ยมันก็เกิดการละลาย มันก็จะทำให้เกิดการคายความร้อน มันก็จะทำให้เมฆเกิดการพัฒนาตัวสูงขึ้น เมฆมันเริ่มอ้วนดีอ้าวตอนนี้เนี่ยเราจะทำให้เมฆตกมากลายมาเป็นฝนได้อย่างไร เราก็จะใช้สารที่เรียกว่า ยูเรีย เอายูเรียเนี่ยไปโปรยใต้ฐานเมฆ ยูเรียเนี่ยมันมีคุณสมบัติที่เป็นสารดูดความร้อน ไปโปรยใต้ฐานเมฆใต้ฐานเมฆมันก็จะเกิดความเย็นมาก ก้อนเมฆมันก็เกิดการควบแน่นตกลงมาเป็นฝนนั่นเอง ถ้ากรณีเมฆมันอยู่สูงๆเราก็จะใช้น้ำแข็งแห้งเนี่ยไปโปรยข้างล่างนี่ไปดับความร้อนพวกนี้ให้มันเย็นลง มันก็จะทำให้เมฆเนี่ยมันลอยต่ำลง
แล้วตรงนี้นะครับมีแต่สารเคมีทั้งนั้นเลยนะครับแบบแล้วมันจะอันตรายไหมครับ
อันนี้ไม่อันตรายนะครับ ฝนตกมาจากการที่เราไปทำฝนแล้วเนี่ยเราก็จะเก็บตัวอย่างของน้ำฝนไปวิเคราะห์ดูว่า สารที่ตกค้างหรือสารปนเปื้อนในน้ำฝนนะมันอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานไหมก็พบว่า มันไม่เกินเกณฑ์มาตรฐานเพราะนั้นไม่ต้องกลัวในเรื่องของอันตรายสามารถที่จะใช้บริโภคได้ครับ
ช่วยได้แบบ 100% ไหมครับฝนหลวงอะ
ช่วยได้ 100% ไหมอันนี้มันจะเป็นการบรรเทาในเรื่องของการแก้ไขปัญหาภัยแล้งถือว่าเราสามารถที่จะไปช่วยได้ประมาณ 70-80% ของพื้นที่ขึ้นไปแต่ถ้าไม่มีฝนหลวงเป็นไง
แห้งแล้ง
แห้งแล้งเลย
แห้งแล้งทุกหย่อมหญ้า
ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมีฝนหลวงก็ยังช่วยได้ถึง 70-80% ตรงนี้ก็ถือว่าดี
เป็นอย่างไรกันบ้างคะน้องๆ หลังจากดูรายการคิดทันข่าว เราก็ได้ไปเรียนรู้วิธีการทำฝนหลวงกันมาแล้วนะคะ ซึ่งก็เป็นพระอัจฉริยภาพของในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่ทรงรับทราบถึงความเดือดร้อนของพสกนิกรที่ขาดแคลนน้ำอุปโภคและการเกษตรค่ะ และจากคำถามทั้ง 3 ข้อน้องๆ ได้คำตอบกันไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูเฉลยด้วยกันเลยค่ะ คำถามข้อที่ 1 ฝนหลวงมีประโยชน์อย่างไรคำตอบก็คือช่วยเกษตรกรและพี่น้องประชาชนที่ขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคค่ะ คำถามข้อที่ 2 อุปกรณ์ที่ใช้ทำฝนหลวงมีอะไรบ้างคำตอบก็คือเครื่องบินและสารทำฝนหลวงค่ะ และคำถามข้อที่ 3 ขั้นตอนการทำฝนหลวงมีอะไรบ้างคำตอบก็คือ 1. ก่อกวนให้เกิดก้อนเมฆ 2. เลี้ยงเมฆให้อ้วน 3. จู่โจมให้เกิดฝนและ 4. ส่งเสริมการจู่โจมให้ฝนตกค่ะ น้องๆ คะ ฝนหลวงทำให้เกษตรกรมีน้ำใช้คำว่าฝนหลวงเป็นนามวลี ส่วนทำให้เกษตรกรมีน้ำใช้เป็นกริยาวลีค่ะ น้องๆ คะ รู้จักวลีกันไหมคะ วลีก็คือหน่วยทางภาษาที่เป็นองค์ประกอบของประโยคค่ะ ซึ่งก็จะมีนามวลีและกริยาวลี อาจจะเป็นคำคำเดียวหรือคำหลายคำเรียงกันก็ได้ แต่ว่าประโยคนะคะจะต้องประกอบไปด้วยนามวลีและกริยาวลีค่ะ นามวลีคือคำที่ทำหน้าที่เป็นประธาน อาจจะมีคำเดียว เช่น แมว หรือนักเรียนก็ได้ค่ะ หรืออาจจะมีหลายคำ เช่น แมวตัวเล็กๆ 4 ตัว หรือนักเรียนทุกคนในห้องเรียน ซึ่งนามวลีก็จะทำหน้าที่เป็นภาคประธานของประโยคค่ะ ส่วนกริยาวลีนะคะ คือคำที่ทำหน้าที่เป็นภาคแสดงของประโยคค่ะ ซึ่งจะต้องประกอบไปด้วยคำกริยาอย่างน้อย1คำ ซึ่งในส่วนนี้นะคะจะเป็นส่วนสำคัญของประโยคมากๆเลยค่ะ เพราะจะแสดงสภาพ ความรู้สึก หรือการกระทำของภาคประธานนั่นเองค่ะ ตัวอย่างเช่น กระโดด ร่าเริง หรือกระโดดออกนอกหน้าต่าง ร่าเริงกันอย่างเต็มที่ค่ะ น้องๆ คะ ถ้าเรานำนามวลีและกริยาวลีมารวมกัน เราก็จะได้ประโยคค่ะ ตัวอย่างเช่น แมวตัวเล็กๆ 4 ตัวเป็นนามวลี รวมกับกระโดดออกนอกหน้าต่าง เป็นกริยาวลี รวมกันแล้วได้ประโยคว่า แมวตัวเล็กๆ 4 ตัวกระโดดออกนอกหน้าต่างค่ะ น้องๆ คะ และเพื่อเป็นการทดสอบความเข้าใจนะคะ ครูปูมีข้อความมาให้น้องๆ วิเคราะห์ว่า ข้อความนั้นเป็นนามวลีหรือเป็นกริยาวลี วิธีสังเกตนะคะ ถ้าเป็นนามวลีจะขึ้นต้นด้วยคำนามค่ะ ส่วนถ้าเป็นกริยาวลีจะขึ้นต้นด้วยคำกริยา เรามาดูข้อความด้วยกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 ใบไม้ทั้งใบอ่อนและใบแก่ เป็นนามวลีหรือกริยาวลีคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกคำตอบก็คือ นามวลีค่ะ สังเกตที่คำขึ้นต้น ใบไม้เป็นคำนามค่ะ ข้อที่ 2 ขยับไปตามแรงลม เป็นนามวลีหรือกริยาวลีคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกคำตอบก็คือ กริยาวลีค่ะ สังเกตที่คำขึ้นต้นเหมือนกันนะคะ ขยับเป็นคำกริยาค่ะ และข้อที่ 3 นาฬิกาข้อมือเรือนใหม่ น้องๆ คะ เป็นนามวลีหรือกริยาวลีคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกคำตอบก็คือ นามวลีค่ะ สังเกตที่คำขึ้นต้นคำว่านาฬิกาเป็นคำนามนั่นเองค่ะ น้องๆ คะ ตอบกันถูกต้องไหมคะ ทบทวนอีกครั้งนะคะ วลีก็คือหน่วยภาษาที่เป็นองค์ประกอบของประโยค ซึ่งก็ได้แก่นามวลีและกริยาวลีค่ะ ซึ่งวลีอาจจะเป็นคำคำเดียวหรือคำหลาย ๆคำก็ได้ค่ะ น้องๆ คะ ถ้าหากว่าฝนไม่ตกตามฤดูกาล ก็อาจจะทำให้ชาวบ้านหรือเกษตรกรไม่มีน้ำใช้ ทำให้เกิดเป็นภัยแล้งนะคะ วันนี้ฝนจะพาน้องๆ ไปรู้จักนักจัดการน้ำแล้ง เราจะไปดูด้วยกันในรายการ Local Lit ชีวิตนอกกรุงค่ะ
คำว่าแล้ง หลายคนนิยามของคำคำนี้แตกต่างกันออกไปครับ ด้วยบริบทและผลกระทบที่คนคนนั้นจะได้รับ
กันแล้งก็คือฝนมันถิ่มช่วงแล้วมันบ่ตามฤดูกาลสมัยตะกี้ฝนมันก็มามันก็มีน้ำอยู่น้ำสาหน่วยใต้พูนหน่วยบนมันก็สิมีน้ำตลอดปีอยู่ แต่ว่า2 ปีที่ฝนเฮามันมาบ่ตามฤดูกาลแล้วมันก็มาหน่อยฝน
หน้าแล้งบ้านเฮามันก็
คือจังเห็น
คือแบบว่าอิหยังก็ตายเบิดนะพวกเฮาปลูกหยังก็ ตายเบิดเพราะว่ามันบ่มีฝนมีไอ้ น้ำมาหล่อเลี้ยงมันเด้ ดินมันก็แห้งลงเลิกมันก็ต้องตายแม่นบ่ล่ะ
ที่นี่คือแปลงเกษตรของอาจารย์จตุพรเทียนมา นักวิชาการด้านสิ่งแวดล้อม จากมหาวิทยาลัยมหาสารคามครับ เขาเปลี่ยนแปลงเกษตรแบบธรรมดาทั่วๆไป ให้เป็นระบบจัดการน้ำขนาดเล็ก ทดลอง ค้นคว้า และหาคำตอบเกี่ยวกับปัญหาน้ำแล้ง น้ำไม่มี น้ำไม่พอใช้ครับ
น้ำที่เราเก็บไว้ตั้งแต่วันที่2พฤศจิกายนน่ะนั่นคือระดับเก็บกักสูงสุดของเราเลยนะ อยู่แล้วเราเกือบ 7,000 ลูกบาศก์เมตรเราก็ใช้ของเราอยู่อันนั้นมาจนถึงทุกวันนี้น้ำก็ยุบไปประมาณ น่าจะประมาณเมตรครึ่งรวมระเหยด้วย เหลืออีก2 เมตรครึ่งที่จะรอฝนใหม่เข้ามาเติม
จากการเก็บข้อมูลภายในแปลงของอาจารย์จตุพรบนเนื้อที่รวมทั้งหมด 8 ไร่เศษ พบว่าปริมาณน้ำฝนที่ตกลงมาในแต่ละปีนั้นมีปริมาณเท่าเดิมนะครับ
ควรจะรู้ว่าฝนที่มันตกมาในที่ของเราเนี่ยมันมีสักประมาณเท่าไหร่เราควรจะไปขุดสระเก็บไว้ตรงไหนเพราะว่าน้ำที่ตกลงมาเนี่ยเราต้องเข้าใจว่าสระต้องอยู่ในที่ต่ำเพื่อให้ฝนที่มันตกลงมาในที่ของเราเนี่ยไหลลงไปรวมกันอยู่ที่จุดเดียวผมเก็บน้ำฝนในสวนผม 3-4 ปีแล้ว ปรากฏว่าเกินกว่าค่าเฉลี่ยไป200มิลลิเมตรเกือบ 1,500 มิลลิเมตรนะปีที่แล้วอะ ที่สารคามแล้วทุกปีที่ผมเก็บมาไม่เคยต่ำกว่า 1,100 สักปีเลยเพราะค่าเฉลี่ย30 ปีมัน 1,200 เพียงแต่ว่าถ้าเราไปนับจำนวนวันของการตกอะ ไม่เท่าเดิมละ จำนวนวันตกน้อยลง อยู่ช่วงฤดูฝนนี่ตกอยู่ไม่กี่วันแต่ปริมาณน้ำไม่ได้หนีไปไหน ฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับว่าเราจะเก็บมันไว้ได้ยังไง
ชีวิตนอกกรุงพาคุณผู้ชมมารู้จักกับชายร่างท้วมจากอำเภอนายูงจังหวัดอุดรธานีคนนี้ครับเขาประกอบอาชีพที่เรียกกันว่านักจัดการน้ำแล้งอาชีพใหม่ที่กำลังเกิดขึ้นในเมืองภูมิภาคเพื่อมาตอบโจทย์คำว่าแล้งนี่แหละครับ
ชื่อวิสิตสิงห์ชาตินะครับ ชื่อเล่นว่าทิสิทธิ์นะครับตอนนี้ก็ประกอบอาชีพคือ รับติดตั้งโซลาร์เซลล์ออกแบบสวนแล้วก็ วางผังระบบน้ำครับ เหตุผลที่ไม่เฮ็ดอาชีพนี้เพราะว่าอยู่สวนนะครับอยู่สวนที่ผมเฮ็ดอยู่นะครับมันเป็นสวนที่ผมมีไฟฟ้า และบ่มีน้ำประปาผมก็เลยจัดการพื้นที่ของผมนะคือเบ็ดเสร็จเด็ดขาดคือมีทุกอย่างเลยนะมีทั้งไฟฟ้ามีน้ำแต่ว่าเป็นการเฮ็ดด้วยระบบโซลาร์เซลล์ทั้งหมด 100% เลยครับบ่มีไฟฟ้าเข้าผมมีปัญหาของผมเอง แล้วผมมีปัญหาเรื่องระบบน้ำที่มันไปแล้วมันบ่สามารถควบคุมให้มันอยู่ในทิศทางที่เขาต้องการได้นะครับ ผมโยงการจัดการน้ำตรงนี้ด้วยระบบท่อ บ่แม่นนักขุดสระซื่อนะครับต้องมีระบบท่อในการควบคุมน้ำการเข้าการออกการคิดและคำนวณน้ำ
ความเปลี่ยนแปลงทางสังคมในต่างจังหวัดนั้นมีมากขึ้นนะครับคนมีกำลังเงินแต่ไม่มีความรู้ด้านการเกษตรแต่พวกเขาเหล่านั้นอยากเป็นเกษตรกรมีจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆครับและพร้อมที่จะจ่ายเพื่อให้สวนหรือแปลงเกษตรของตนถูกจัดการอย่างเป็นระบบนะครับ
ที่ผมเข้ามาเฮ็ดจุดนี้เพราะว่า คนที่จ้างเนี่ยเขาเล็งเห็นว่าเขาบ่ท่าละ ให้คนที่เฮ็ดงานเป็นมืออาชีพมาเฮ็ดเลยดีกว่าซึ่งเขาง่ายเขาว่าจงไปคิดให้มันปวดหัวและงบประมาณถูกบีบแล้วก็คิดตั้งแต่องค์รวมนะครับก็คือตั้งแต่ต้นทางยันปลายทางก็คือต้นตั้งแต่ปลูกตั้งแต่ปรับพื้นที่จนถึงปลูกต้นไม้เสร็จเลย
อาชีพนักจัดการน้ำแล้งที่เรากำลังพูดถึงสำหรับทิศสิทธิ์เขาคือคนที่ดูแลภาพรวมของการจัดการทั้งหมดครับและเขายังมีทีมงานที่เข้ามาเกี่ยวข้องอีกหลายแผนกด้วยกันนะครับ
ระดับกับระดับบนก็ประมาณ2
ภาคที่สอง
เมตร
บรรจุน้ำมันอยู่ข้างล่างอยู่แล้ว
ครับ
ลงจากพื้นดินไป ถ้าเหนือขึ้นมาก็คือว่าเรามีท่อระบายออกอย่างนี้มันก็ไม่จำเป็นเท่าไหร่
ทีมตอนนี้คือมีหลายชุดเข้ามาอยู่ ก็มีตั้งแต่เรื่องระบบน้ำเรื่องระบบโซลาร์เซลล์เรื่องการปลูกป่าเรื่องการปรับพื้นที่เรื่องการขุด เนี่ยเราเนี่ยก็เป็นอยู่ในทีมพี่ที่พี่เป็นองค์ร่วมเอาดึงความรู้เข้ามาแล้วร่วมกันก็คือมันจะเป็นเบ็ดเสร็จในกระบวนการนี้เลยครับ ครับแมคโครนะครับเห็นอย่างเงี้ยครับเก๋ามากครับ
อาชีพนักจัดการน้ำแล้งของทิศสิทธิ์นั้นตอนนี้เขามีหน้างานที่จัดการวางแผนผ่านไปแล้ว1ปีจำนวน1แปลงครับ คือที่จังหวัดกาฬสินธุ์ และกำลังดำเนินการอยู่1แปลงคือแปลงนี้ครับอยู่ในพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรีการอยู่การกินของพวกเขาเมื่อทำงานเสร็จ ก็ใช้พื้นที่ในแปลงเกษตรที่พวกเขาไปจัดการนี่แหละครับหาอยู่หากิน
เป็นอย่างไรกันบ้างคะน้องๆ หลังจากที่เราได้ดูรายการ Local Lit ชีวิตนอกกรุง เราก็ได้ไปรู้จักอาชีพนักจัดการน้ำแล้งแล้วนะคะ ซึ่งก็เป็นอาชีพที่มาช่วยวางระบบให้ชาวบ้านหรือเกษตรกร วางแผนเก็บน้ำให้เพียงพอต่อการใช้ในหน้าแล้ง ซึ่งก็เป็นประโยชน์มากๆเลยค่ะ น้องๆ คะ และในสำนวนไทยนะคะ ก็มีสำนวนที่มีคำว่าฝนด้วย วันนี้ครูปูจะพาน้องๆ ไปรู้จักสำนวน ฝนตกไม่ทั่วฟ้าค่ะ น้องๆ คะ สำนวนฝนตกไม่ทั่วฟ้ามีความหมายว่าให้หรือแจกจ่ายอะไรไม่ทั่วถึงกัน หรือให้แบบไม่เท่าเทียมกัน ซึ่งก็จะทำให้เกิดความขัดแย้งในภายหลังว่า เพราะเหตุใดคนบางกลุ่มจึงได้ และคนบางกลุ่มจึงกลับไม่ได้อะไรเลยค่ะ ที่มาของสำนวนนี้นะคะ ก็มาจากการที่ฝนตกบางสถานที่ แล้วห่างออกไปไม่กี่ร้อยเมตรนะคะ กลับไม่มีฝนตก จึงสร้างเป็นความประหลาดใจค่ะน้องๆ จึงเป็นที่มาของสำนวนที่ใช้ในการเปรียบเทียบถึงความเหลื่อมล้ำกัน หรือความไม่ทั่วถึงกันค่ะ น้องๆ คะ เราก็ได้ไปรู้จักสำนวนฝนตกไม่ทั่วฟ้ากันมาแล้วนะคะ และในช่วงฝึกทำข้อสอบ O-NET วิชาภาษาไทย วันนี้นะคะ เป็นข้อสอบเรื่องคำทับศัพท์ค่ะ เราจะไปดูข้อสอบ O-NET วิชาภาษาไทย ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปี 2559 ด้วยกันเลยค่ะ ข้อใดมีคำทับศัพท์ที่ใช้คำไทยแทนได้ 1. ขณะนี้ราคาปาล์มน้ำมันตกต่ำมาก 2. กรุณาเดินบนฟุตพาธจะปลอดภัยกว่า 3. พ่อกลับจากงานเลี้ยงค็อกเทลตั้งแต่หัวค่ำแล้ว 4. น้องเป็นนักเรียนโควต้าของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ น้องๆ คะ ข้อใดมีคำทับศัพท์ที่ใช้คำไทยแทนได้คะ คำทับศัพท์ก็คือวิธีการถ่ายรูปภาษาอังกฤษมาเขียนด้วยตัวอักษรไทย โดยเทียบตัวอักษรตัวต่อตัว ข้อ 1 คำทับศัพท์คือปาล์ม ข้อ 2 คือฟุตพาท ข้อ 3 คือค็อกเทล และข้อ 4 คือโควต้า ข้อที่เป็นคำทับศัพท์ที่มีคำไทยใช้ก็คือ ข้อ 2 ค่ะ ฟุตพาทใช้คำไทยว่าทางเท้าหรือบาทวิถีค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะน้องๆ ตอบกันถูกต้องไหมคะ เราก็ได้ไปลองฝึกทำข้อสอบ O-NET วิชาภาษาไทยกันมาแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะฟอฝนก็พร้อมแล้วที่จะพาน้องๆ ไปรู้จักพิธีไหว้พระแขเสี่ยงทายฝน เราจะไปดูด้วยกันในรายการไทยบันเทิงค่ะ
ธรรมเนียมจุดเทียนเสี่ยงทายทำผ่านการปักเทียน3เล่มลงบนหยวกกล้วยกับราวสูงให้เป็นแท่นเทียนหมุนได้เพื่อกลับหัวลงเรียงให้เทียนทางทิศใต้แทนฝนต้นฤดูตรงกลางแทนฝนกลางฤดูส่วนเทียนเล่มสุดท้ายอยู่ทางทิศเหนือแทนฝนปลายฤดูทำตามกันมาไม่น้อยกว่า4ชั่วอายุคนตามคำบอกเล่าของชาวบ้านวัดสามทองจังหวัดสุพรรณบุรีและเป็นพิธีกรรมที่ไพฑูรย์ฟักอินผูกพันมาตั้งแต่ยังเด็กเพราะเป็นทายาทของอดีตพราหมณ์ผู้นำจุดเทียนเสี่ยงทายจนปีนี้วัยวุฒิล่วงมาเกิน 60 ปีจึงได้รับเลือกเป็น1ใน3ของตัวแทนชุมชนนุ่งห่มขาวเพื่อสืบหน้าที่เสี่ยงทายดูน้ำตาเทียนแต่ละเล่มว่ามากน้อยเพียงใดเพื่อทำนายปริมาณฝนฟ้าแรงลมในฤดูเพาะปลูกปีถัดไป หรือตั้งแต่เดือน 6 ถึงเดือน 11 เป็นคำพยากรณ์ระหว่างพิธีไหว้พระแขตามความเชื่อ
ที่จุดเนี่ยเทียนเท่ากันไส้เท่ากันแล้วก็จุดเหมือนกันเนี่ยแต่ว่าการติดของเทียนแต่ละต้นมันไม่เหมือนกันอย่างต้นแรกเนี่ยที่เห็นวันนี้ต้นแรกก็ฝน เสี่ยงทายว่าฝนฟ้าจะดี ตกต้องตามฤดูกาลแล้วก็กลางปีนี้มันจะดับตลอดเวลาไฟนั่นมันจะไม่มีใช่ไหมน้ำตาเทียนจะไม่มีหยดไฟจะไม่หล่นแบบแต่ ปลายปีเนี่ยแต่มันก็ ฝนจะตกดีเพราะเทียนมันมีน้ำตาเทียนหยด ไฟเห็นไฟแวบๆตลอดเวลา ก็ดูลมด้วยตอนนี้ก็ชาวนาสมัยก่อนมันไม่มีชลประทานอย่างเดียวนี้ก็เป็นผลประโยชน์ของชาวนาที่ว่า ต้นปี ฝนดีก็ เริ่มทำนากันอะไรอย่างเงี้ย
จุดปีนี้แต่การทำนายจะเป็นของปีหน้า ก็ว่าปีหน้าฝนจะแรงไหมน้ำจะเยอะไหมฟ้าจะแรงไหม อะไรประมาณนี้ครับผมก็คือเป็นเหมือนเป็นการ ทำตะเตรียมเป็นการคาดคะเนในการทำนาในปีต่อไป
ในอดีตเหมือนกับว่าเราก็จะได้เตรียมตัวได้
ใช่ครับผมชาวบ้านจะได้เตรียมตัวในการทำนาเลือกสวนไร่นาอะไรอย่างนี้ได้จะได้
ณ ปัจจุบันเนี่ยชาวบ้านยังเชื่อในการทำนายอย่างนี้อยู่ไหม
เชื่อครับ
คำพยากรณ์คร่าวๆนะคะของการจุดเทียนเสียงทายเนี่ยก็บอกว่าต้นฤดูกับปลายฤดูนั้นฝนจะดีค่ะส่วนกลางฤดูฝนก็จะน้อยหน่อยนะคะก็เป็นความเชื่อของชุมชนที่ได้ฟังจากปีนี้นะคะซึ่งก็บอกว่าจะเกิดขึ้นนะคะในฤดูฝนปีหน้าค่ะแต่ที่สำคัญก็คือการเก็บน้ำตาเทียนไว้นะคะสำหรับใช้ทำเทียนในปีถัดไปค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นนับจนถึงปัจจุบัน
พิธีกรรมดำเนินไปในช่วงเวลาที่พระจันทร์โคจรเหนือศีรษะหรือเที่ยงคืนของวันขึ้น15 ค่ำเดือน 12 ซึ่งชุมชนถือว่าเป็นวันสิ้นสุดฤดูฝนท่ามกลางการเฝ้ารอของผู้คนกลุ่มเล็กๆที่ยังฟังคำพยากรณ์และร่วมพิธีไหว้พระแข เครื่องบูชามีเพียงข้าวเม่าจัดใส่จานรวมกับกล้วยและส้มระหว่างประกอบพิธีสงฆ์จากนั้นนำข้าวเม่าโปรยปลายมีความเชื่อว่าข้าวเม่าคือฝนกล้วยคือฟ้าแลบฟ้าร้องส่วนส้มคือลูกเห็บตกสู่ผืนดินสื่อความชุ่มฉ่ำอุดมสมบูรณ์ของฤดูกาลหากนำไปกินหรือเก็บในยุ้งฉางจะเป็นมงคล มาจากความเชื่อดั้งเดิมของบรรพบุรุษที่มีเชื้อสายเขมรสันนิษฐานว่าอพยพจากเมืองพระตะบองกัมพูชาช่วงต้นกรุงรัตนโกสินทร์สอดคล้องกับเอกสารบันทึกถึงสงครามไทยยวนสมัยรัชกาลที่ 3 กวาดต้อนผู้คนย้ายถิ่นฐานมา
พระแขเนี่ยภาษาเขมรบอกว่าเปรี้ยแข ซึ่งในประเทศเขมรก็มีในเขมรเนี่ยเขาจะมีไหว้พระแขเนี่ยเป็นสองประเภทคือประเพณีแบบหลวงกับแบบราชซึ่งแบบนี้เรียกว่าแบบราชนะครับ แบบหลวงก็คือจะทำ ในวังนะครับซึ่งเมื่อก่อนเนี่ย พอเราไหว้พระแขเนี่ยก็สิ่งหนึ่งที่จุดประสงค์หลักๆเลยก็คือเป็นการไหว้เทวดาอันที่สองก็คือนะฮะเป็นการทำนายว่าปีหน้าเนี่ยฝนฟ้าจะ ตกมากน้อยแค่ไหนช่วงไหนของฤดูนะครับและอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นการทำบุญเพื่ออุทิศให้กับบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วนี่คือ3ประการนะครับของประเพณีไหว้พระแขถามว่าเมื่อคนเขมรมาอยู่ที่นี่ นะครับแล้วก็มีพระมาด้วย นะฮะก็พระก็เป็นต้นตำรับของประเพณีถ้าเล่ากันโดยประมาณก็ประมาณปี 2435 จวบจนถ้าถึงปัจจุบันนี้ก็เป็นปีที่ ครับมีวัดแห่งนี้เลยเมื่อมีวัดก็มีประเพณีซึ่งแน่นอนแล้วครับคนเขมรเข้ามาเขาก็ทีแรกๆก็เขาก็จะต้องเอาสิ่งที่เขา อะไรทำอยู่เป็นประจำติดตัวมาด้วยนะครับแล้วก็แรกๆเลยก็จะพูดภาษาเขมรนะครับแล้วก็ ทุกวันนี้ก็ยังมีบุคคลน่าจะสัก70ขึ้นไป60นี่ชักไม่พูดละอย่างผมเนี่ยฟังรู้เรื่อง
เป็นอย่างไรกันบ้างคะน้องๆ หลังจากดูรายการไทยบันเทิง เราก็ได้ไปรู้จักพิธีไหว้พระแขเสี่ยงทายฝนกันมาแล้วนะคะ ซึ่งก็เป็นพิธีที่พยากรณ์ปริมาณน้ำฝนจากน้ำตาเทียนนั่นเองค่ะ น้องๆ คะ ตอนนี้นะคะ ครูปูก็อยากจะชวนน้องๆ มาฝึกเขียนและใช้คำไทยให้ถูกต้องในข้อความนี้ค่ะ พิธีไหว้พระแขมีจุดประสงค์เพื่อไหว้เทวดา พยากรณ์ฝน และทำบุญอุทิศให้บรรพบุรุษ อีกครั้งนะคะ พิธีไหว้พระแขมีจุดประสงค์เพื่อไหว้เทวดา พยากรณ์ฝน และทำบุญอุทิศให้บรรพบุรุษ น้องๆ คะ เขียนสะกดอย่างไรคะ คำแรก ประสงค์ สงค์ เขียนสะกดอย่างไรคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก คำตอบก็คือสอเสือ งองู คอควายการันค่ะ คำที่สอง พยากรณ์ กร เขียนสะกดอย่างไรคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก คำตอบก็คือกอไก่ รอเรือ นอเนนการันค่ะ และคำที่สามอุทิศ ทิศ เขียนสะกดอย่างไรคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก คำตอบก็คือทอทหาร สระอิสอสลาค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะน้องๆ เติมกันถูกต้องไหมคะ เมื่อเรารู้วิธีการเขียนสะกดที่ถูกต้องแล้ว เรามาดูความหมายของแต่ละคำด้วยกันเลยค่ะ คำแรกนะคะคำว่าประสงค์มีความหมายว่ามุ่งหมายหรือต้องการค่ะคำที่สองนะคะคำว่าพยากรณ์ค่ะ มีความหมายว่าทำนายหรือคาดการณ์โดยอาศัยหลักวิชาค่ะ และคำสุดท้ายคำว่าอุทิศ มีความหมายว่าให้หรือยกให้ค่ะ น้องๆ คะ เมื่อเรารู้ความหมายแล้วอย่าลืมนำไปใช้ให้ถูกต้องนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณฝอฝนที่มาเป็นผู้ช่วยครูปู ในการพาน้องๆ ไปเรียนรู้ภาษาไทยผ่านเรื่องราวต่างๆ ที่น่าสนใจ เห็นไหมคะว่าภาษาไทยไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในหนังสือ หรือในห้องเรียนเท่านั้น แต่ภาษาไทยอยู่รอบๆตัวเราค่ะ มาเรียนรู้และเก่งภาษาไทยไปด้วยกันในรายการภาษาไทยไม่จำกัด พบกับครูปูได้ใหม่ในตอนหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ